สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง 14 นาฬิกาค่ะ ปปช.ขอให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติเป็นผู้พิจารณาชี้ขาดปัญหาคุณสมบัติของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติและสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ 3 คน ว่าหลังจากถูกยื่นถอดถอนต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ค่ะ นายวิชามหาคุณกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.กล่าวถึงกรณีที่ปปช.มีมติส่งเรื่องถอดถอนอดีตสมาชิกวุฒิสภา 38 คนให้สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติแต่พบว่ามีชื่อของสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติและสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ 3 คนอยู่ด้วยว่ากรณีดังกล่าวถือว่าปปช.ได้พิจารณาจบไปแล้วหลังจากนี้สภานิติบัญญัติแห่งชาติจะต้องไปดำเนินการพิจารณาซึ่งข้อสงสัยว่าทั้ง3คนจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นั้นไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่การพิจารณาของปปช.หากเกิดความสงสัยเป็นหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญที่ต้องพิจารณาค่ะ ขณะที่การรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยก็หาแนวทางแก้ปัญหาโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มร่วมกับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ นายรณชิตแย้มสะอาดรองผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเป็นประธานการประชุมรับฟังความคิดเห็นก่อนดำเนินโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มตลิ่งชันมีนบุรีเพื่อศึกษาทบทวนรายละเอียดความเหมาะสมและดำเนินการตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการให้เอกชนเข้าร่วมหรือดำเนินการในกิจการของรัฐโดยมีประชาชนเข้าร่วมรับฟังจำนวนมากนายรณชิตกล่าวว่า แนวเส้นทางบริเวณศึกษา2ทางเลือกคือสถานีรางน้ำถึงสถานีดินแดงบริเวณหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร 2ส่วนทางเลือกที่2สถานีดินแดงถึงสะพาน ขออภัยค่ะถึงสะพานพระราม 9โดยผลสรุปจะออกมาในวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ปิดท้ายที่ข่าวต่างประเทศค่ะเกิดเหตุเพลิงไหม้เผาผลาญอาคารพิพิธภัณฑ์ในรัฐมิสซิสซิปปีของสหรัฐค่ะ อาคารพิพิธภัณฑ์3หลังของสำนักงานการเกษตรและป่าไม้มิสซิสซิปปีในเมืองเจ็กสัน รัฐมิสซิสซิปปีของสหรัฐเกิดเพลิงไหม้เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกว่า 50 คนระดมกำลังดับเพลิงอยู่นานกว่า 2 ชั่วโมงจึงสามารถดับไฟได้แต่อาคารถูกเผาวอดวายทั้งในส่วนที่เป็นคลินิกสัตว์โรงนาและโรงซ่อมบำรุงอย่างไรก็ตามไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้สำหรับปศุสัตว์ที่เลี้ยงภายในบริเวณยังไม่ทราบว่าล้มตายบ้างหรือไม่โดยมีรายงานว่าพวกสัตว์เหล่านี้ได้หนีออกมาอยู่ที่บริเวณสนามของพิพิธภัณฑ์ขณะเกิดเพลิงไหม้ค่ะ หมดเวลาข่าวต้นชั่วโมงค่ะกลับมาติดตามรับชมข่าวอีกครั้งในอีก1ชั่วโมงข้างหน้าสวัสดีค่ะ
กรมประชาสัมพันธ์ขอเชิญนักเรียนนักศึกษาร่วมประกวดเรียงความหัวข้อค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ความยาวไม่เกิน 2 หน้ากระดาษ A4 ต่อหัวข้อ ชิงทุนการศึกษาพร้อมโล่เกียรติคุณ ระดับประถมศึกษา 20,000 บาท ระดับมัธยมศึกษา 30,000 บาท ระดับอุดมศึกษา 50,000 บาท สนใจส่งเรียงความได้ไม่จำกัดหัวข้อ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0922468482 หรือที่ www.prd.go.th หมดเขต 30 พฤศจิกายน 2557
คำขวัญคน